วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังกองเรือยุทธการอ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังจากทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วได้เสด็จไปยังสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระดำริสนับสนุนการดำเนินโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริให้แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยมีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน จากนั้นเสด็จไปยังบริเวณอ่าวดงตาลทรงเป็นประธานการจัดกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อสร้างความร่วมมือและร่วมใจในการดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลให้อุดมสมบูรณ์ โอกาสนี้พระราชทานอุปกรณ์ทำความสะอาดชายหาดแก่ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานโครงการที่มีผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมทั้งด้านการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ด้านอนุรักษ์ท้องทะเลและแนวปะการังและด้านรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและประชาสัมพันธ์ ส่วนนิทรรศการโครงการอุทยานประวัติศาสตร์เรือของพ่อเรือต่อเก้าหนึ่งเป็นการนำยุทโธปกรณ์ที่ปลดระวางประจำการแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเป็นเรือที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่มีคุณค่าสูงยิ่งลำหนึ่งของกองทัพเรือที่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้ให้กำลังพลเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบและต่อเรือ จากนั้นทรงร่วมกิจกรรมปล่อยเต่าทะเลและกิจกรรมทำความสะอาดชายหาดร่วมกับผู้แทนจากกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีกรมประมงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตลอดจนหน่วยงานต่างๆและประชาชนเพื่อให้บริเวณชายฝั่งและในทะเลปราศจากขยะลดการสูญเสียของสัตว์ทะเลหายากทำให้ระบบนิเวศมีความสมบูรณ์มากขึ้น โอกาสนี้เสด็จไปยังท่าเทียบเรือแหลมเทียนประทับเรือยนต์ที่นั่งไปยังพื้นที่ปลูกปะการังทรงร่วมกิจกรรมปล่อยปลาทะเลและทรงดำน้ำร่วมกิจกรรมปลูกปะการังของโครงการที่จัดตั้งขึ้นสนองพระดำริในการอนุรักษ์แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยโดยทรงห่วงใยถึงปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเลที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์โดยตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ